ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำ shop เป็นเวิร์กช็อปสำหรับแต่งหน้านะครับผมแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเราจะ พาแต่งสำหรับคนที่หัดเริ่มทำ Photoshop ใหม่ๆนะครับ ให้เข้าใจในเรื่องของ layer แล้วก็ ตัวเครื่องมือในการใช้พวกตระกูล Spot Healing นะครับผมอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับไปที่ไฟล์ Open นะครับ เราต้องเปิดรูปขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นรูปที่ ผมเตรียมไว้ให้นะครับ มาดูก่อน อ่านะครับนี่ไฟล์ Open มานะครับ สังเกตนะครับ เอารูปมาแล้วให้ดูตลอดนะครับว่า layer ของเราโอเคมีหนึ่ง layer แล้วครับ ตามนั้นนะครับ เราจะทำการ เคลียร์หน้าก่อนนะครับอ่าวิธีการเคลียร์หน้านะครับ คือหน้านางแบบเนี่ยมันมีจุดนะครับ เยอะนะครับ เราจะต้องเคลียร์หน้านะครับ โดยการที่จะต้องลบจุดนะครับ ซึ่งเครื่องมือในการลบจุดเนี่ยมันจะมีหนึ่งนะครับ Spot Healing นะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ ผมจะใช้แค่สองตัวก็พอนะครับ ในการทำคือ Spot Healing Brush Tool นะครับ แล้วก็ Patch Tool นะครับ ว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับผมอ่ะ เริ่มนะครับ ซูมเข้าไปนะครับที่หน้าของเรานะครับนางแบบ แล้วก็เลือก Spot Healing ครับ อันนี้ง่ายสุดนะครับ เราคลิกขวาเลือกไซส์ให้ตรงกับขนาดนะครับ ต้องใหญ่กว่านิดนึงนะครับผม แล้วคลิกลงไปที่จุดครับ อันนี้ง่ายครับเห็นไหมเคลียร์หน้ามันง่ายมากครับ นี่ จุดพอดีอ่าจุดที่มันพอดีกันพอดีนะครับกดได้ครับ หน้าใสเหมือนเสกเอาเลยนะครับ อ่า นี่ ต่อไปนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผม บอกในเบื้องต้นมาแล้วก็คือ Patch Tool นะครับอ่า Patch Tool Patch Tool จะไม่เป็นเป้านะครับ จะเป็นลูกศรวิธีการใช้งานคือคลิกค้างวาดรอบนะครับ จรด ปล่อย พอมันเป็นเส้นนี้แล้วให้คลิกค้างอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ในในโซน selection ที่เราสร้างขึ้นเนี่ย ว่าจะไปเอาผิวตรงไหนดีครับ เอาผิวนี้ก็ปล่อยครับปั๊บ ก็จะได้มาครับ ก็คลิกหนึ่งครั้งก็เคลียร์ครับ แล้วก็ทำเหมือนกันครับปั๊บตรงนี้ ลากมาแถวนี้ไหม กดปล่อยได้ผิวนี้ตรงนี้มา ปั๊บตรงนี้ ปล่อยนะครับ ประมาณนี้ เป็นเครื่องมือที่ใกล้เคียงกัน แต่แค่ตัวหนึ่งวาดเอาอีกตัวหนึ่งมันเป็นทรงกลมสำเร็จรูปนะครับอ่ะ กดเหมือนเดิม เคลียร์ การเคลียร์หน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูถุงใต้ตาก่อนนะครับ ถุงใต้ตานั้นใช้ Spot Healing ได้นะครับ ถุงใต้ตา Spot Healing นะครับ ขนาดพอดีพอดีครับ คลิกค้างกวาดไปรอบๆนี่ปล่อย ครับ มันก็จะมานิดนึงนะครับ นะ ระวังนะครับไม่มีเนียนมากนะครับคลิกค้างปล่อยนะครับ ลบถุงใต้ตา นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเพิ่มแสงให้กับหน้านิดหนึ่งครับ หน้าอาจจะหมองคล้ำนะครับ เราจะใช้คำสั่ง image adjustment curve นะครับ อ่า ดึงขึ้นครับ ขาวนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนในการเติมปากนะครับ เติมปาก เติมแก้ม เติมอะไร เอาเอาที่เริ่มเติมปากก่อนเนาะนะครับ เราไปที่การสร้าง layer ใหม่นะครับ new นะครับ แล้วเลือก brush นะครับ เอาแบบง่ายๆเลยครับ ใช้ brush ก็คือแปรงนั่นแหละครับ อ่า แปรงเลือกสี อ่า ลิปสติกทาสีอะไร สีแดงดีไหม ซูมเข้าไปใกล้ คลิกขวา เลือกขนาดนะครับ แล้วกดที่ฟุ้งๆเนี่ยครับ อ่า หัวแปรงแบบฟุ้งลองวาดดูครับ ไม่ต้องตกใจครับ สีเข้มอย่างเงี้ยวาดไปก่อนนะครับ ผมวาดไปก่อน ประมาณนี้ อย่าเลยมากนักนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปดูที่ opacity ครับ ของส่วน layer ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ อันนี้คือ layer ที่ผมสร้างขึ้นมาเป็นลิปสติกครับ เปลี่ยน opacity ตรงนี้ครับ ให้ลดลง ประมาณสัก สิบ อ่า แค่นี้ก็รู้สึก ยี่สิบ ก็ถือว่าเข้มอยู่ อ่า สิบเก้า ดีกว่า อย่าลืมนะ ผมก็ลืมตรงนี้ให้เปลี่ยน layer ด้วยนะครับ เอ้ย เปลี่ยนชื่อนะครับ กดดับเบิลคลิกที่ layer หนึ่งครับ อ่า เปลี่ยนเป็นลิปสติก อ่า แค่นี้ก็พอนะครับ จะได้ป้องกันการหลงๆลืมๆนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ได้ลิปสติก อ่า สีเริ่มเข้มขึ้นมา ผมเพิ่มอีกดีกว่า ผมว่าปากน้องต้องแดงๆสักหน่อย อ่า ยี่สิบเก้า พอดี อ่า โอเคแล้ว ต่อไปนะครับ เราจะเพิ่มแก้มนิดนึงนะครับ ก็เพิ่มหนึ่ง layer ใหม่อีกนะครับ ดับเบิลคลิกที่ layer หนึ่งนี้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นแก้ม แล้วก็ไปที่ brush เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนขนาด brush ให้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ อาจจะสีเปลี่ยนเป็นสีชมพู กดลงไปครับ ตึก ตึก แล้วลด opacity ลงเหมือนเดิมครับ ลดจางๆครับ แปดนี่พอดีครับ แค่นี้ครับ มองไกลๆหน้าเขาจะเริ่มนวลขึ้นมา มีสีสันนะครับ อ่า แต่น้องหน้าบึ้งไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวมีตุ้มหูตรงนี้ครับ ตุ้มหูให้คิดว่าเหมือนสิวนะครับ ก็เอา Spot Healing มานะครับ แต่ว่าต้องเลือก layer เป็น layer คนก่อนนะครับ อย่าไปกดที่ layer ของแก้มนะครับ อ่า กดบัตรปั๊บ หายครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่คือเซตการแต่งหน้าแบบธรรมดานะครับ แบบให้มันยกขึ้นมาจากเดิมก็มันจากหน้าซีดหน้าหมองคล้ำนะครับ เป็นการแต่งหน้าแบบพื้นๆนะครับ โดยใช้เครื่องมือที่ไม่มีอะไรมากนอกจาก brush นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่ advance กว่านี้เดี๋ยวจะเอามานำเสนอนะครับผม ขอบคุณมากครับผม